สวัสดีครับ ผมช่องพ่อหลอด ลั่าเพลิน OFFlCAL ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศเช้าๆหลังจากเลิกทำการแสดงครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังเก็บของครับ กำลังลงไฟเก็บไฟครับ เก็บไฟเรียบร้อยแล้วครับ ก็สิเดินทางต่อ มื้อแลงเดินทางต่อที่กุดบากครับ หลังตลาดอำเภอกุดบากครับ เปิดทำการแสดงกันอยู่หั่นครับ มื้อแลงนี่ฝากกับ เอฟ ซี ฝากกับแฟนๆครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจกันครับ พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้เด้อ มื้อแลงอำเภอกุดบากครับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ เดินทางเปิดทำการแสดงต่อกันอยู่หั่นครับ เอฟ ซี เมื่อคืนนี่พากันฟ้อน โอ้ ม่วนหลายครับ เต้ย เต้ยอภิมหาเต้ยครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเก็บของครับ ทีมงานกำลังเก็บของเก็บเวทีหลังจากเตยล่าแล้วเรียบร้อย ทีมงานเราก็เก็บสิ่งเก็บของเพื่อเดินทางต่อ แจ้งพอดีครับ ปกติแล้วส่ำนี้จะบ่ทันได้เลิกเด้ครับ ปกติส่ำนี้จะบ่ทันได้เลิก แต่ว่าเนื่องจากทางทายกทายิกาเพิ่นว่าต้องทำความสะอาด เพราะว่ามื้อนี้สิมีแขกมีผู้หลักผู้ใหญ่ครับมาร่วมพิธีครับในการออกพรรษาครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ดออกพรรษาครับ เวทีตอนนี้ลงคานไฟครับ คานไฟที่อยู่ด้านบนครับลงไว้ ลงแล้วเก็บไฟ เก็บไฟเก็บทัดซุ่ม แอล อี ดี ก็เก็บ แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี ก็จะอยู่คันนี้ครับ แอล อี ดี ครับ เก็บ แอล อี ดี เก็บไฟต่างๆ พาพี่น้องชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ <coughs> หลังจากทำการแสดงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เก็บของเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางมุ่งหน้าต่อที่อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครครับ พี่น้องผู้ใดอยากรับชมครับ ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ได้เลยครับ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทครับ ต่อคืน เสร็จจากกุดบากครับทีมงานก็จะเดินทางไปทำการแสดงต่อที่งานไหลเรือไฟครับอำเภอธาตุพนมครับทำการแสดงอยู่ที่เอ่อสนามเทคโนของไอ้มหาวิทยาลัยเทคนิคจังดอกมหาวิทยาลัยเทคนิคธาตุพนมครับจังหวัดนครพนมครับแล้วจากนครพนมก็จะเดินทางไปต่อทั้งพูนครับอุบลราชธานีครับนี่คือบรรยากาศครับตอนเช้าๆทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับคือว่าบทภารกิจเวทีนี้แล้วสนามนี้แล้วก็ต้องเดินทางต่อเอาจั่งใดก็อย่าลืมครับผมผู้ใด เอฟ ซี บอกกันต่อๆไปมื้อแลงมีการไลฟ์สดอีกคือเก่าครับ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นกำลังใจกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเดินทางสร้างสรรค์ผลงานนำเอาความม่วนความซื่นครับฝากพี่ต่อน้อง ทางด้านความสนุกสนาน สืบสานศิลปวัฒนธรรมหมอลำอีสานครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบหมอลำเพลินครับ อันนี้เป็นหมอลำเพลินต้นฉบับอย่าให้มันเสื่อมคลายแล้วก็อย่าให้มันหายไปจากวัฒนธรรมอีสานครับ จรรโลงไว้อยู่คู่พี่คู่น้องคู่คนอีสานเรา รถทีมงานจอดเสียบไว้ทุกหม้องเอาโลดครับ อยู่ทางหลังอีกจักคันทางหลังห้าทางหลังห้าคันครับ จะจอดไว้ทางหลังรถใหญ่จั่งซี้ล่ะอยู่ทางหลังห้าคันสถานที่แคบแหน่ก็โอ้ยลำบาก เจ้าภาพเจ้างานเจ้าการครับอยากได้สมโภชในงานมหากฐินงานต่างๆครับก็อย่าลืมเอิ้นหาทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับไปสมโภชในงานในการแหน่เด้อแฟนๆนี่ครับคานไฟลงแล้วเหลือคานของ แอล อี ดี บัดทีนี้ตอนนี้พนักงานกำลังดึงลงครับยังบ่ทันได้ถึงครับคานตัวนี้แล้วลงปุ๊บก็สิแม่นทัดตัวนี้ลงตัวเทิงนี่ครับของ แอล อี ดี ดำๆคาดเทิงลงตอนนั้นทีมงานหนึ่งก็สิเอาแผงหลังว่ามันสิเริ่มลงแล้วบ่ครับว่ามันสิเริ่มลงนั่งร้านแล้วบ่ครับมื้อนี้ไปพ้อพี่พ้อน้องอยู่ทางอำเภอกุดบากเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ครับอย่าลืมไปเป็นกำลังใจครับกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับจั่งใดก็ฝากทุกการแสดงครับไว้ในความเมตตาของเอ่อทีมงานลำเพลินโชว์ครับ มื้ออื่นก็จะเดินทางไปทางอ่าอำเภอธาตุพนม ครับไปพ้อพี่พ้อน้องพ้อ เอฟ ซี อยู่ทางพุ่นครับเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อบัดที่นี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ด้วย ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ